หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วพระองค์ก็จึงได้ เสด็จ เสวยมุตหรือว่าเสวยมุตสัปดาห์ ที่หนึ่งที่รัตน บัลลังก์เจดีย์ สัปดาห์ที่สองที่อนิมิตเจดีย์สัปดาห์ที่สามที่รัตนจงกรมเจดีย์ สัปดาห์ที่สี่ ที่รัตนคละเจดีย์ สัปดาห์ที่ห้าที่ต้นอชปาลนิโคต สัปดาห์ที่หก แล้วก็สัปดาห์ที่หกก็เป็นที่ องค์ ที่สามมุจลิน สัปดาห์ที่เจ็ดก็ที่ ต้นอชปาลนิโคต ต้นราชายตนะนี่ก็เป็นอีกต้นไม้หนึ่งฮะ นี่ต้นราชายตนะจะเป็นต้นแบบนี้ฮะ ที่เสวยมุตสัปดาห์ที่ เจ็ด ของพุทธเจ้าก็จะเป็นต้นแบบนี้ฮะ เป็นเรียกว่าต้นราชายตนะ เป็นต้นไม้ที่พระเจ้าเสวยมุตสัปดาห์ที่เจ็ดจะเป็นแบบนี้แล้วก็ มีตปุสสะและภริกะได้มาขอถึง พระพุทธพระธรรม ตอนนั้นยังไม่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นมีพระพุทธกับพระธรรม แล้วก็ <coughs> องค์ก็ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าได้ เสวยข้าวสัตตุก้อนสัตตุผงที่ตปุสสะภริกะได้ถวาย เป็นหลังจากเจ็ดสัปดาห์ ที่องค์เพิ่งได้ฉันอาหารที่ ต้นอชับที่ต้นต้นแบบต้นไม้แบบนี้เหรอครับหรือต้นราชายตนะเนี่ย ต้นไม้แบบนี้ฉะนั้นต้นนี้ก็เป็นที่ ต้นไม้แบบนี้นะฮะเป็นที่เสวยมุตสัปดาห์ที่ เจ็ด ของพุทธเจ้านั่นก็ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญที่ ที่เราได้มา แล้วก็ <coughs> ส่วน หลังจากที่สัปดาห์เสวยมุตเจ็ดสัปดาห์แล้วพระองค์ก็จึงได้ เสด็จไปที่เมืองพาราณสีแล้วก็ได้ ไป แสดง ธรรมธรรมจักรปวัตตนสูตร แล้วก็ทำให้ <coughs> ท่าน อัญญาโกณฑัญญะได้ บรรลุโสดาบันแล้วก็ได้ขอบวชจึงมีพระสงฆ์เกิดขึ้นหกรูปแรก ต่อมาก็มีท่านวัปปะแล้วก็มีภัททิยมหานามะอัจฉชิ ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เกิดขึ้น เป็นพระโสดาบันครับชุดแรก ห้าองค์แล้วก็วันที่ห้าพระเจ้าก็ไปแสดงอนัตตลกนสูตร แล้วก็ทำให้มีพระ อรหันต์เกิดขึ้น ชุดแรกที่ ธรรมราชิกสถูป ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่เมืองพาราณสีอันนั้นก็เป็น อีกที่หนึ่งที่เราควรที่จะไป บูชาสักการะที่เมืองปฐมเทศนาอริยสัจเมืองอุบัติอริยสงฆ์ เมืองประจำพรรษาพุทธองค์เมืองปฐมวงศ์บาศกเมืองปฐมศกเผยแผ่พุทธศาสนาเมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมา เมืองปฐมธาราพุทธสัญจรเมืองนครแห่งอารยธรรมนั้นก็ที่ เมืองพาราณสี ก็ ถือว่าเป็น สังเวช ที่สำคัญชาวพุทธทั้งหลายก็พากันไป กราบบูชาสักการะ ที่เมืองพาราณสีอันนั้นก็จะมีสถูปใหญ่ เรียกว่าธรรมราธรรมเมกสถูป แล้วก็อันนั้นก็เก็บพระบรมสารีริกธาตุเหมือนกันที่ตรงนี้ก็มีเก็บพระบรมสารีริกธาตุ ที่เราได้ กราบบูชาสักการะ เป็นบุญเป็นกุศลในสิ่งสำคัญใน สถานที่ที่ สถูปบ้านนางสุชาดานี้ ถือว่าเป็นที่สำคัญ